มามา
กาย โอ้ย ลำพังแค่ไปกินไปเที่ยวนะ ก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้ว กลับมาจะต้องมานั่งรีดผ้ากองโตเนี่ย โอ้ โอ้ โอ้ย เหนื่อยจังเลย ดูดิ ออกกำลังกายก็ไม่ได้ไปออก อ้วนฉุหมดแล้วเนี่ย อ่ะ นี่จะไปไหนอะ
อ๋อ ก็จะไปฟิตเนสไงดูดิพักนี้อ้วนเนี่ยพุงออกหมดแล้วไป burn ซะหน่อย
อยากไปด้วยอ่ะ
ไปด้วยเลยอะแต่วันนี้แอนบอกว่าแอนจะทำงานบ้านไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ดิดูดิผ้ากองโตรีดอยู่คนเดียว
ไว้วันหลังละกันวันนี้ไปก่อนนะ ไปก่อนแล้ว
มามา
กาย โอ้ยลำพังแค่งานรีดผ้า แค่นี้ก็แย่แล้วกายไปทำอะไรมาเนี่ยฮะมั่นใจนะว่าเตะบอล โอ้ย รีบๆไปอาบน้ำนะเปล่าโอ้ย ซักผ้า
Oh no!
ใช่แล้ว วันนั้นเราแอบเห็นแคมเปญเนสท์เล่คนไทยแข็งแรง ที่สนับสนุนให้เราออกกำลังกายได้ง่ายๆที่บ้านนี่นา ถ้างั้นเราเอามั่งดีกว่า กะละมังรั้งแขนย้อย 1 2 3 4 5 6 7 โอ้ยสวย 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8สนุกจังเลยซักผ้าก็สนุกได้ออกกำลังกายได้ เครื่องซักผ้าอำลาพุง 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6
สนุกแน่ มาม่าค่ะ มาม่าทำอะไรอยู่คะ
ตะกร้าผ้าพากันเบิร์น 1 2 3 4
5 6 7 8
1 2 3 4
5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 เย้
เช็ดโต๊ะโละไขมัน 1 2 3 4 5 6 7 8 อ่ะ1 2 3 4 5 6
7 8
โอ้ยไม่น่าเชื่อเลยนะเนี่ยแค่ทำงานบ้านเหมือนไปออกกำลังกายฟิตเนสมาสัก3 ชั่วโมงเลย
ใช่
เหนื่อยแต่ก็สนุกเนาะ
ใช่1 2 3 4
5 6 7 8อ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8อ่ะป๊าป๊าก็มาแล้ว
ยังชวนเลยรู้สึกกระปี้กระเป๋านี่นะ อีกแป๊บนึงมันต้องเป็นซิกแพคแน่ๆเนี่ยกล้ามเริ่มเป็นลูกๆแล้ว
ป้าเด็กๆไปกินข้าวกันดีกว่าเมื่อกี้เราออกกำลังกาย fit and firm ฟิตเนสฉบับหม่าม๊ามาแล้วเนาะ
ใช่เย้
ไปฟิตเนสกันตอนไหนไหนบอกทำงานบ้าน
อ่ะก็ทำงานบ้านเนี่ยแต่ทำงานบ้านไปนับจังหวะไปใช่ไหมอ่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8
เฮ้ยน่าสนุกอะทำไมไม่ชวนเลยอะไม่ต้องไปเสียตังค์ออกไปข้างนอกร้อนก็ร้อนด้วย
ก็ป๊าป๊าบอกว่างานบ้านมันหน้าที่หม่าม้าไง
วันหลังชวนหน่อยนะเดี๋ยวได้มาสนุกด้วยกันนะขอนั่งด้วยพักก่อนร้อน
มาร่วมกันรักษาสุขภาพให้แข็งแรงกับครอบครัว2Madames กันนะคะเริ่มง่ายๆจากเราจากครอบครัวของเราค่ะ
ถ้าทุกๆคนช่วยกันเนี่ยประเทศไทยก็จะเต็มไปด้วยคนแข็งแรงค่ะเนสเล่อยากให้คนไทยมีชีวิตที่ดี เริ่มต้นง่ายๆด้วย3อ
1 ออาหาร 2 อออกกำลังกาย
3 ออารมณ์
มาร่วมกันสร้างครอบครัวให้มีชีวิตที่ดีและมีความสุขด้วยการออกกำลังกายกันนะคะไปอะคะ
ไปเย้
บาย 1 2 3 4
5 6 7 8
1 2 3 4
5 6 7 8 เย้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย